ก่อนที่เราจะเริ่มเมาท์มอยกันเนี่ย ดิฉันอยากจะบอกว่าเนื้อหาและการรีวิวในคลิปนี้นะคะ จะเต็มไปด้วยแรงอวยของติ่งล้วนๆ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ดิฉันอยากให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ไม่ว่าดิฉันจะพูดอะไรออกไปเยอะแยะมากมายแค่ไหน ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยหารสิบหารร้อยตามแต่ความเหมาะสมค่ะ ภาพยนตร์ที่เราจะหยิบมาเมาท์มอยในวันนี้ก็คือ ภาพยนตร์เรื่อง Scream หวีดสุดขีด สองพันยี่สิบสอง และก่อนอื่นฉันขอมอบคลิปคลิปหนึ่งเป็นคำพูดแทนใจถึงหนังเรื่องนี้ มันเป็นคลิปที่ฉันเนี่ยอยากใช้ในการรีวิวหนังสักเรื่องมานานแล้ว ซึ่งคลิปนั้นก็คือ
ยอดดีเลิศเด็ดขาดอันดับหนึ่งศักดิ์สิทธิ์มหัศจรรย์ที่สุดสุดยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดดีที่สุดเลิศที่สุดชนะเลิศเลิศเลอดีเด็ดสุดเหวี่ยงวิเศษฮีโร่บริสุทธิ์ล้ำเลิศชั้นเลิศเลิศล้ำเด็ดหนึ่งเดียวพิเศษยอดไปเลยเยี่ยมไปเลยที่หนึ่งเลยโดดเด่นปาฏิหาริย์
ค่ะ แล้วนั่นก็คือทั้งหมดที่ดิฉันอยากจะพูดถึงหนังเรื่องนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใคร <laughs> ชอบไม่ชอบยังไง <laughs> ก็อย่าลืม คอมเมนต์บอกกันนะคะ <laughs> เออ โอเคเล่นกันมามากพอแล้วเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าฉันเป็นคนที่ไม่ค่อยจะให้คะแนนหนังเท่าไหร่ ยกเว้นว่าหนังเรื่องนั้นเนี่ยจะได้เต็ม ซึ่งแน่นอนค่ะ ฉันให้เรื่องนี้ที่สิบเต็มสิบ หรือว่าร้อยเต็มสิบ หรือว่าหนึ่งล้านเต็มสิบไปเลยก็ได้ เพราะว่ายังไงมันก็เต็มยังไงมันก็ล้นอยู่แล้ว พวกเราก็ต้องหารอยู่แล้ว คนดูก็จะแบบไหนมึงบอกว่ามึงจะเลิกเล่นแล้วไง อีกคนอีกคนรีวิวไหนมึงบอกว่ามึงจะเลิกเล่นแล้วไง มึงยังเล่นอยู่เลย ขอโทษค่ะ เดี๋ยวหนูจะตั้งใจเมาท์มอยรีวิวแล้วนะคะ แน่นอนว่าเราชอบหนังเรื่องนี้มาก เพราะว่ามันเนี่ยตั้งอยู่บนความพอดีระหว่างสูตรดั้งเดิม และก็รสชาติที่สดใหม่ สูตรดั้งเดิมยังไง สูตรดั้งเดิมในที่นี้เนี่ยก็คือเขามีความเคารพภาคต้นฉบับมากก็คือภาคหนึ่ง สอง สาม ก็มีการจัดวางองค์แรกองค์สอง องค์สุดท้ายของหนังอะไรทำนองเนี้ยที่แบบให้เรามีความรู้สึกว่าอ๋อนี่แหละคือกลิ่นอายที่เราต้องการ จะไม่เหมือนกับในภาคสี่ที่จะหนักไปทางแบบความสดใหม่หรือว่าไอเดียแหวกแบบภาคหนึ่ง สอง สามไปเลยจนทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องแต่ไม่ใช่ว่าภาคสี่ไม่สนุกนะทุกคน มันก็จะมีความแบบสนุกของมันเอง แล้วก็ในด้านของความสดใหม่ที่พูดถึงในที่นี้คือเขามีการเติมไอเดียใหม่ๆเข้ามาให้เราเนี่ยได้ขบคิดประเด็นต่างๆ หรือว่าเรื่องของ การแซะวงการภาพยนตร์ใหม่ๆที่แบบอืมมันก็ต้องอัปเดตใช่ไหมล่ะมันไม่เหมือนกับเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนแล้ว ผ่านมาหลายสิบปีวงการหนังสยองขวัญก็มีอะไรให้พูดถึงเยอะขึ้น ไม่ใช่แค่หนังสยองขวัญทั้งแบบวงการหนังทั่วไปหนังภาคต่อแฟรนไชส์เนี่ยมันก็มีประเด็นให้เราเนี่ยได้แซะมากขึ้นและแน่นอนว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยก็เอามาแซะให้เราได้รู้สึกเหมือนกับว่าเรากำลังดูหนังภาคหนึ่งที่แซะเรื่องราวของวงการภาพยนตร์ก่อนหน้านั้นได้แบบโอเคเลยมันเป็นการทั้งเคารพทั้งสดใหม่ที่แฟนหนังเนี่ยต้องชอบมากๆ พูดรวมๆกันไปแล้วทีนี้เรามาแยกย่อยพูดเป็นเรื่องๆและแน่นอนว่าทุกคลิปเราจะต้องเปิดด้วยเรื่องของเนื้อเรื่องก่อนภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยไม่มีเนื้อเรื่องที่หวือหวาตาแตกอะไรแต่ว่านางก็จะมีความคลาสสิกของนางก็คือจะมีทั้งหมดสามองค์ใช่ไหมเป็นองค์แรกที่จะมีคนถูกฆ่าและองค์สองเป็นการสืบสวนเป็นการแบบเดินเรื่องแบบนู่นนี่นั่นแล้วก็มีคนตายบ้างตามทางแล้วก็องค์สุดท้ายที่เป็นการเฉลยปมแล้วก็ฉากแบบตีกันหวือหวาฆ่าแกงอะไรอย่างเงี้ยก็ยังมีความเคารพต้นฉบับหรือว่าภาคหนึ่งภาค original อยู่ ทีนี้เธอก็จะถามฉันว่าถ้ามันเหมือนองค์ประกอบของหนังภาคแรกขนาดนั้นแล้วมันสนุกยังไง ความสนุกมันคือตัวละครในหนังอ่ะนางก็รู้องค์ประกอบของหนังภาคแรกเหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นแล้วการมาเดินเรื่องตามองค์ประกอบของตัวเองแล้วก็ได้แซะระหว่างทางอ่ะเป็นอะไรที่แบบอีดอกสนุกมาก พูดถึงตัวละครไปแล้วก็ขออนุญาตพูดต่อเลยแล้วกันนะคะภาคนี้เนี่ยตัวละครใหม่เยอะมากเรียกได้ว่ายกแผงเหมือนแบบรีเมคแต่ว่าตัวละครใหม่ที่เข้ามาเนี่ยก็เอามายืนแทนตัวละครเดิมๆแบบถูกจุดถูกต้องมากไม่เหมือนภาคก่อนๆที่เราแค่เอาตัวละครเหล่านี้เนี่ยมาแทนที่แต่อันนี้คือการเอามายืนในจุดเดิมของตัวละครในภาคแรกเลยเป็นอะไรที่เรียกได้ว่าอืมอบอวลไปด้วยบรรยากาศเก่าๆมากยิ่งกว่าการจัดวางนักแสดงชุดใหม่ให้ได้คุณภาพคือการเอานักแสดงชุดเก่าที่อยู่บนหิ้งลงมาให้เราได้หายคิดถึงแกนั่นก็คือตัวละครอย่างซิดนีย์เกลแล้วก็ดิวอี้สามตัวละครที่เรียกได้ว่าอยู่ในใจไม่อยากให้ใครมายุ่งไม่อยากให้กลับมาเพราะกลัวตายอะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกที่เราได้เห็นสามตัวละครนี้อีกครั้งอ่ะมันแบบคล้ายๆกับเลอาฮานแล้วก็ลุคใน The Force Awakens อ่ะแกแล้วมันแบบโอ้ยมันแบบขนขนนี่ลุกเลยแล้วฉันแบบโอ้ยคิดถึงจังน้ำตาน้ำตามันจะไหลจริงๆนะตอนที่เห็นน่ะแต่มารอบนี้ก็เหมือนพวกนางเนี่ยจะเป็นตัวละครรองคือไม่ใช่ตัวละครหลักที่เดินเรื่องเองอะไรอย่างนี้เลยเหมือนภาคสี่ภาคนี้คือพวกนางจะเป็นตัวละครที่คอย support ตัวละครชุดใหม่ให้มีมิติมากขึ้นก็คือมีบทพอให้เราได้หายคิดถึงจบเรื่องของตัวละครไปแล้วทีนี้เรามาพูดถึงอีกเรื่องนึงที่สำคัญของหนังสยองขวัญก็คือฉากสยองขวัญค่ะซึ่งฉากสยองขวัญในที่นี้ก็คือฉาก jump scare และฉากฆ่ามาพูดถึงเรื่องของการ jump scare กันก่อนการใช้ jump scare ในหนังเรื่องนี้เนี่ยเหมือนการเอา ไอเดีย jump scare เก่าๆในหนังเก่าๆอ่ะมา reuse ใช้ใหม่แล้วเป็นเชิงล้อเลียนคือแบบเธอคิดว่าตรงนี้ต้องเจอใช่ไหมไม่เจอค่ะแล้วคิดอีกใช่ไหมว่าฉันอาจจะคิดว่าหล่อนจะไม่เจอคือไม่มีอีกคือแบบมันจะคิดเกินเราไปแล้วประมาณสองขั้นคือเหมือนเราจะคิดเผื่อแค่สองขั้นแต่นั่นจะคิดแบบสามขั้นมันก็จะทำให้เราแบบมีความแบบตกใจนิดๆแต่แบบไม่ได้ตกใจแบบคาดไม่ถึงขนาดนั้นมันแค่เกินความคาดหมายเราไปนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยและมากกว่านั้นคือมันสร้างสรรค์ไงทีนี้พูดถึงฉากฆ่าบ้างพวกฉากฆ่าภาคเนี้ยมันจะไม่ได้ความรู้สึกหวาดเสียวอะไรมากมันจะเป็นฉากฆ่าที่รู้สึกจุกคือมันแทงแรงเหลือเกินแทงแบบจุกๆเน้นๆคือถ้าเป็นฉันฉันยอมตายก็ได้ฉันแบบเอาเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่เหมือนภาคก่อนๆที่มันจะมีความแบบหวาดเสียวแค่เห็นมีดอะไรอย่างงี้ใช่ปะอันนี้คือไม่ได้หลบมีดอะไรมากมายหรอกคือโดนอยู่แล้วแต่แบบมันเจ็บมันอุ๊อุ๊อุ๊เน้นๆสำหรับ Scream หวีดสุดขีด สองพันยี่สิบสอง จะนับว่าเป็นภาคห้าได้ไหมภาคต่อได้ไหมหรือว่าจะนับเป็นภาครีเมคได้ไหมจะนับยังไงก็ได้แล้วแต่คนคือมันเป็นหนังที่สร้างขึ้นมาเพื่อตีแผ่วงการภาพยนตร์แล้วก็แหกวงการภาพยนตร์อยู่แล้วการที่นางทำอะไรแหกอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นการเคารพต้นฉบับไปอีก ก็สำหรับคลิปนี้ขอเมาท์มอยแค่นี้แล้วกันฉันกลัวจะหลุดปาก spoil ไงกลัวแบบบางอย่างที่พูดออกไปมันจะทำลายอรรถรสเพราะงั้นวันนี้ก็ขออนุญาตเมาท์มอยกันเพียงแค่นี้นะคะก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงกับหนังเรื่องนี้ก็อย่าลืมมาพูดคุยเมาท์มอยกันแต่อย่า spoil นะคะอย่า spoil นะคะและถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามคลิปรีวิวเมาท์มอยหนังใหม่ๆจากทาง Channel สะบัดต่อด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย เช้า เมียว